ใครเนี่ย ใครนอนอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวตรงอะเนาะ เออโง่จังเลย
เอาบอกว่า
โอ้ยดูสิหน้า
เอาวิดีโอทำเอามือถือ เอากล้องถ่ายรูป
เอ้ยใคร น้องยิ้มให้เควินแล้ว ไอเฮีย เดี๋ยวหนูไปเล่นด้วยที่บ้าน เฮียเควิน
อืมป๊าป๊าดูอยู่ไงป๊าป๊าถ่ายไปให้หมาม้าไง ทำไมมันบวมกว่า ตอนเพิ่งออก
หมอได้ลง
โอ้ลืมตาด้วย โอ้ลืมตาได้แล้วนี่ยิ้มด้วยอ่ะ
อุ้ยดูกระพริบตาเหมือนเควินเลย
อ่า